ส่วนที่จังหวัดพัทลุงนะครับทางด้านของผู้ว่าราชการจังหวัดก็ได้นำหัวหน้าส่วนราชการนะครับรวมไปถึงผู้นำท้องถิ่นและก็ทุกภาคีทุกภาคส่วนนะครับได้ร่วมในการฟื้นฟูตลาดน้ำชุมชนลำปำครับเพื่อที่จะส่งเสริมการท่องเที่ยววิถีไทยริมคลองนั่นเองครับ ที่บริเวณริมคลองลำปำหน้าร้านจิ้มจุ่มหม้อดินบ้านริมคลองนะครับอยู่ที่ชุมชนบ้านออกนะครับของเทศบาลเมืองพัทลุงนะครับทางด้านของนายรัฐศาสตร์ชิดชูผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงพร้อมด้วยคณะรองผู้ว่าราชการจังหวัดหัวหน้าส่วนราชการผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นผู้นำท้องที่และก็ประชาชนได้ร่วมกันเปิดกิจกรรมฟื้นฟูตลาดน้ำชุมชนลำปำขึ้นอย่างเป็นทางการนะครับเพื่อที่จะฟื้นฟูอัตลักษณ์ของชุมชนลำปำซึ่งเป็นชุมชนเก่าแก่ที่ตั้งอยู่ริมคลองลำปำใกล้ทะเลสาบ songkhla ให้กลับมาเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมและวิถีชีวิตอีกครั้งนะครับ โดยได้มีการตักบาตรทางน้ำการจำหน่ายสินค้าเกษตรและประมงจากชาวบ้านในพื้นที่รวมไปถึงการแสดงศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้านสร้างสีสันและดึงดูดความสนใจให้สำหรับผู้ที่มาเยือนเป็นอย่างมากครับต้องบอกว่างานนี้บรรยากาศเป็นไปอย่างคึกคักและก็ได้รับความสนใจจากชาวบ้านรวมไปถึงนักท่องเที่ยวมากอยู่พอสมควรเลยทีเดียวครับ ทั้งนี้นะครับต้องบอกว่าชุมชนลำปำครับติดอยู่ในรายชื่อ1ใน20ชุมชนระดับประเทศพร้อมที่จะขับเคลื่อนเข้าสู่การเป็น1ใน10ชุมชนสุดยอดชุมชนต้นแบบเที่ยวชุมชนยนต์วิถีประจำปี 2568 พร้อมเชิญชวนนะครับนักท่องเที่ยวร่วมสัมผัสเสน่ห์การตักบาตรทางน้ำที่หาชมได้ยากในภาคใต้แล้วก็การเลือกซื้อผลิตภัณฑ์จากชุมชนที่หลากหลายรวมไปถึงครับร่วมกันส่งเสริมเศรษฐกิจฐานรากและการท่องเที่ยวในจังหวัดพัทลุงครับ
ใครมีโอกาสน่าจะได้ลองไปสักครั้งหนึ่งนะคะ หาได้ยากกับการที่จะได้ตักบาตร
ทางน้ำ
ทาง